เชื่อกันว่าหนุ่มสาวอายุเข้าเลข 3 มาขอพรความรักกับพระนอนวัดโพธิ์แล้วปังมาก วันนี้ DailyMu จะพาไปขอพรกันที่วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ราชวรมหาวิหาร
หรือ
วัดโพธิ์คนที่มาขอพรนิยมไปไถ่ถอนคำสัญญาในอดีตเพื่อให้ดวงชะตาเปิดและยังมีความเชื่อกันอีกว่าพระนอนช่วยให้สมหวังในความรักเฉพาะหนุ่มสาวที่อายุขึ้นเลข
นิยม เพื่อ และ โดย
3 ขั้นตอนการไหว้พระเจ้าขอถวายขนมจีน3 จับระบุสิ่งที่ขอแบบละเอียดหลังไหว้เสร็จเรียบร้อยก็รอให้ธูปหมดลาและนำขนมจีนมารับประทานสำคัญมากกายด้วยชุดสีชมพูอยากแก้กรรมให้ไหว้บริเวณ
ข้า พร้อม หลัง จึง แต่ง อยาก หู
และหากใครอยากขอพรให้ไหว้ที่ปลาย
ให้ เท้า
อย่าอธิษฐานผิดตำแหน่งควรไปไหว้ในวันอังคารจะดีที่สุดสิ่งของที่ไหว้ขนมจีนยาปลา
ควร สุด ขนม น้ำ สามจับ
เทียนสีชมพู 8 ดอก
แปด
ธูปสีชมพู 8 ดอกจำนวน
เงินดอก
8 บาทดอกบัวจำนวน
ดอก
8 ดอกน้ำดื่ม
น้ำ
1 ขวดวิธีการเดินทางรถไฟฟ้า
วิธี รถ
MRT สถานีสนามชัยทุกวัน
เปิด
8 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็น และคลิปหน้า DailyMu ใจที่ไหนอีก
ปรับ
กดติดตามไว้เลยนะ